สวัสดี
สวัสดี
เรา immortalz วันนี้จะมาเล่น Amnesia Justine
เย้ คือน่ากลัวจังเลย
เย่แค่ตอนต้นนะความกลัวมันครอบงำจิตใจไปแล้ว
เออแค่ intro ก็จะแบบสติแตก
<laughs> ลืมเบาเสียงเกมอะ เล่นเสียงดังๆนี้เป็นไงไหมคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่หรอกมั้ง
เป็นคนจิตแข็งสวดมนต์ก่อนนอน
มั้ง เลย เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ขนขาลุก
Start new game
จอมืดไปไหม
ไม่ มั้ง ฮัลโหล โหลดนานจัง แม่ อะไรอ่ะ <laughs> ยังไม่ทันเริ่มเลย เดี๋ยวดิ อะไร
อะไรอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เฮ้ย เล่นผู้หญิงเหรอเนี่ย อ๋อจัสตินนี่เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ยฉันนึกว่าจัสตินบีเบอร์
จัสตินบีเบอร์ไม่มีอยู่ที่นี้หรอก
ทิมเบอร์เลก
<laughs>
<laughs> ไม่ก็อาจจะถูกแฟนคลับที่โกรธแค้นจับมาขัง อ๋ออ๋อขยับได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ที่นี่ที่ไหน
ฉันรู้สึกว่าวิธีการพูดของแกเหมือนโดเรมอนเลย <laughs> หรือช่วงนี้ดูโดเรมอนมากไป
เอ๊ะ ฉันไม่ได้ดูมาก เรื่องอะไรเนี่ย เอออ๋อ lock firmly โอเค ล็อกอย่างแน่นหนา
ล็อกอย่างแน่นหนา
โอเค โอ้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 หมุนหมุนหมุน อ่ะอ่ะหมุนดิ อืม
Bienvenue.
อุ๊ย
You are now listening to the sound of my disembodied voice. It will serve you no purpose to look for me, for this is a voice from the past.
โอ้
I bid you welcome
เสียงจาก อดีต
to my cabinet of perturbation.
สู่ อนาคต
It is my study of the human psyche, specifically yours. A set of recordings have been prepared to chaperone you through the chambers ahead. There are a few parts to this study, and it is up to you, not only to pass, but to figure out what elements are important.
เออ การทดลองอะไรสักอย่าง
Please go on. Move into the next chamber. Just remember, they can all be saved. There is always a way.
โอเค ให้ไปที่ห้องถัดไป
น้ำร้อน
เขาบอกให้ไปที่ห้องถัดไปอะไปยังไงเนี่ย โอ้ โอเคกด spacebar กระโดด โอเคแล้วไปยังไงเนี่ยอุ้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 ยอะไร <laughs> lantern โอเคโอเค ฮะ ฮะเปิดแล้วเหรอ
เปิดได้ไงอ่ะ
เก็บตะเกียงอ่ะ
อ๋อ
เอ๊ะตะเกียงไม่มีน้ำมันด้วยใช่ไหม กดแท็บโอเคไม่มีน้ำมัน
ในห้องอาจจะมีน้ำมันก็ได้นะ
เออ
ใต้เตียง
ไม่เล่นนานแล้วขยับ เอ๊ะก้มไงวะลืมไปแล้ว
ก้มเลย
เอ๊ะก้มไงวะ ชิปไม่ใช่ชิปไปวิ่ง ฮัลโหลไม่มีมั้งมั้งมั้ง ชิปไว้วิ่ง อ้าววิ่งไม่ได้นี่
ตอนนี้อาจจะยังวิ่งไม่ได้ปะรู้สึกภาพรอบๆมันเบลอๆอยู่
What มันแย่ มันมืดอะมองไม่เห็นอะ
ฝุ่นติดหน้าจอ
เออ
<laughs>
<laughs> เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ทำไม ขยับไม่ค่อยถูก
ทางไหนอะเดินตรงไป มืดมืดตื้อๆเลยมองไม่เห็น
มืดตื้อๆเลยไงมัน ถึงอยากได้ตะเกียง เออเดี๋ยว
แล้วห้องถัดไปคือห้องไหนล่ะเนี่ย
นั่นดิ ชิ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 อะไรอะไร อะไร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 
เดินช้าๆใช่ไหม เดินได้แค่นี้สิ
นี่ นี่ทำไมทำตัวไม่ถูก
สวัสดีงามๆ
กราบแล้ววิ่ง มองไม่เห็นโอ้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 
เก็บไว้ไหนวะ
เออ <laughs> แล้วไงวะฉันเก็บมาทำไมวะ
<laughs> ปีนแถวๆนี้ปะ ลองมองข้างบนดิ นั่นไง
แสงสว่างนี่อ๋อ
สู่อนาคต
อ๋อ ใช้ไง <laughs> ไม่ใช่
หาที่วางอะอ๋อตอนนั้นมันปิดอยู่ด้วยแหละออกไม่ได้หรอก
โอ้โซ
ไปที่อื่น มีแสงสว่าง
มันจะมีเพลงบอกไหมวะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบภาคนี้ทำโหดขึ้นแล้วไม่มีเพลงบอกว่าผีมา
เนี่ยเข้าได้ไหม
อ๋อ ประตูก็เปิดยาก
โอ้
โอเค ไม่ควรเดินเดี๋ยวทะลุขึ้นไป ขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเลย
คิดยังไงถึงเลือกประตูบานนี้ครับ
เออ มันอยู่ใกล้อะค่ะ
<laughs>
อู้โซ่ตรวน
อุ้ย
ฟัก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 อะไร อะไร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 
ปรากฏว่ามันอยู่ในห้องกับเรา
โอ้คิวต์ เสียงอะไร มันนั่งยังไงวะลืมไปแล้ว นึกออกหรือเอียงซ้ายขวา
เป็น amnesia เหรอคะ
ใช่ <laughs> เนี่ยเพลงมันดูระทึกขึ้นว่าป่ะ มันอยู่แถวนี้แน่เลยวะ
มันมีเสียงเดินปะเสียงเดินของมันปะ
ไม่มี
ชะเง้อหัวออกมา ชะโงกหน้าไปสิ
ไม่ถ้ามันออกไปสู่แสงสว่างแล้วหรือมันเห็นนะ
เออ นั่นเสียงเราหรือเสียงมัน
ฉันว่าเสียงมัน
มันเปิดประตูใช่ไหม
<laughs> ไม่ ไม่ มันทำร้ายฉัน
ถึงถึง ฮะ
นี่คือสงบแล้วหรืออะไร
เข้ามาแล้ว
สง ฮะฮะฮะไหน อย่างนี้ฉันกำลังอยู่ในโหมด ประตูแตก
ไม่มีเงานะไม่ใช่หรอก
นั่งยังไงวะ
สเปซ
สเปซกระโดด ชิปวิ่ง
อ๋อ
<gasps> control ใช่แล้ว โอเคโอเค
ถึง เราจะไปแบบช้า
อยากได้ walk through จัง อยากได้ walk through จังเลย
ๆไม่ฟ้าเล่มเลย ประตูมันเปิดอะ
เมื่อกี้ฉันปิดไม่สนิทนะฉันว่า
ทำไมเราต้องชะโงกหัวตามเกมด้วยวะ
ความรู้สึกสมจริงไงแก เขาเรียกว่าอะไรเมโลดราม่าเอาตัวเอง
เสียงอะไรอะ
ฮะ ขอน้ำมันหน่อยเถอะ ฉันรู้สึกอยากเป็นแม่นาคขึ้นมา เอื้อมมือปืน
พี่มาขอ พี่ตะขา
พี่
พี่ขาเยอะ
ไปทางไหนดีวะ
ห้องตรงข้ามไปเลยนั่นแหละ
โอ้วิ่งได้แล้วโอเค
ห้องนี้นะ คิดยังไงถึงเลือกห้องนี้คะ
แกบอก
<laughs>
อู้ไวโอลิน มีดนตรีด้วยไหมสุนทรี
รู้สึกว่าภาพรอบๆตัวมันมืด
เนาะ มันคือแซน
ตะเกียงปะเอ้ยตะเกียงอะไรล่ะน้ำมันปะ
ไม่ใช่ตะเกียง เก็บดีเอาเก็บไม่ได้เป็นแค่ของวางสวยๆ
เมื่อกี้เหมือนมันจับอะไรได้เลยมันมีตัวมือ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ทำทำไม
ไม่บวกไปอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ตะเกียง อีอออีออ
โน้ต
นี่เหรอ
เฮ้ย
หืม <laughs> อย่าเอ๊ะ
เสียงเรามั้ง
อย่าเอ๊ะอย่าเอ๊ะ เออจ้ะ อ๋อนี่ไงอันนี้คือ อ๋อยาไอเขาเรียกอะไรฝิ่นอะไม่ใช่ดิ กัญชาอะไรสักอย่างอะ
อืม
ที่ไว้ฮิวอะ
อ๋อ
โอ้ยทำไมมันขยับยากเนี่ยวะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ นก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  เสียงอะไรวะ โอเค เมื่อกี้มันมีเสียงเลื่อยไม้ด้วยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย โอเคเราวนอย่างนี้นานมากเกินไปแล้วเราควรจะออกจากที่นี่สักที
อ้าว
อ๋อ <laughs> นี่เข้ามายังวะเข้ามาแล้วดิ เออ
Whoever you are,
โอ้โอ้ โอ้
if you could help me, I would be much obliged.
คนยังไม่ตายนี่ เขาเห็นมันขยับหัวนะ
เขาต้องการให้เราช่วยหรือปะมันคือเสียงเขาหรือ เปล่า
Help me!
โอ้
Please help me!
โอเค
เฮ้ย
เสียงอะไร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  <laughs> สงสัยนี้จะเป็น quest แรกของเรานะคะ ช่วยเจ้ามัมมี่
ปิดตู้ปิดตู้
นะคะ
เสียงอะไรวะ
หวังว่าภาคจัสตินนี้มันจะสั้นกว่าภาคหลัก โอ้ไบเบิล <laughs> รู้สึกศักดิ์สิทธิ์
<laughs> ถือไปด้วย อุ่นใจ
อุ่นใจค่ะไบเบิล
เผาทิ้ง
ไม่ดีนะ <laughs> ทำไมเราช่วยมันดีอ๋อขอโทษ อ๋ โอ้ย ถือไปด้วยก็ได้
เอาไอ้นั่นน่ะแปะหน้ามันเลยรับรอง
รับรอง
เออ ไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะมันดูหมดทุกห้องแล้วอ่ะ มีห้องไงที่เปิดอ้าวอยู่นี่ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็น
Can you hear me? It's not too late to set things right.
โอ้
Please, please be reasonable. You don't have to do this.
ฮะ อะอะไรนะ
ทำไมมันพูดชัดจังอะโดนพันปากหรือเปล่า
อืม
<laughs>
เราจะทำยังไงดี
อะไรคือการตัดอารมณ์นี้
<laughs> งือ
เอ๊ะ
แล้วเมื่อกี้ไปเปิดอะไรวะ
ไม่รู้อะ
Anyone there?
Yes I am here <laughs> เปิดไม่ได้ โอ้นี่ประตูโดนพังนะเนี่ย แม่
อุ้ย
ฮะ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  รู้สึกห้องนี้จะตันนะ
เสียงเหมือนงู
อ่ะออกไปเถอะ
เล่นยากจัง โอ
อ้าว
้
forgive me โอ้ให้อภัยฉันเถอะ
Justin my love
ไอ้ยะ I know talent as Malo
มีเสียงปรบมือคืออะไร
ไม่ดีนะ <laughs> มาโลไอซองเบส อะไรอะไร
อืม ไม่มีอะไรจดหมายถึงเราเหมือนมันไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยนะเนี่ย
เออ
เล่าเรื่อง
เออโอเค อะไรแฟนขอโทษแฟนง้อเหรอ ไม่เทนนิสเหรอ
แล็กเก็ต
เออ
ครึ่งหนึ่ง
มีครึ่งหนึ่ง
อุ้ย
อ๋อเสียงวางขอโทษ เออมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไร ฮะ I am
มองไม่เห็น
so sorry มั้ง เนี่ย
I am sorry
S O sorry เออ something ช่างเถอะ แล้วไงล่ะเนี่ย
หมด
แล้วบันไดเมื่อกี้มาทำอะไรวะ
เออจริงด้วย
อ๋อลูกโป่งลอยใช่ไหม
How did you escape?
เอ้ยเมื่อกี้มันดึงไม่สุด
Oh.
เออ
อ๋อมันไม่สุด
เป็นการฆ่ามันไปหรือเปล่าวะ
เฮ้ย <gasps> I'm sorry man
โอ้แมน ฆ่าไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ตายใช่ไหมนายฮัลโหล ไม่มีเลือดยังไม่ตายหรอกมั้ง แล้วไงอ่ะ
ไม่รู้อะ
เออฉันไม่อยากฆ่าคน คนหรือเปล่า
เออ นี่คือ
ฉันขอโทษขอโทษนะ
บันได
นี่ใช่ไหม <laughs> ฉันต้องการฉันยังอยากมีมนุษยธรรมอยู่นะฉันขอโทษ เดี๋ยวทำบุญไปให้นะ เออ
ขึ้นอีกข้าง
ขึ้นยังไง
อีกข้าง
อ๋อขึ้นอีกข้างเหรอ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
<coughs>
โอ้บันไดก็หัก
โอ้ยน่ากลัวรู้สึกไข้ขึ้นเลยเนี่ย
เออ
<laughs>
โอเคอยู่ที่ไหนเนี่ย โยนหินถามทาง อู้ ไม่มีตัวอะไรตัวขับใช่ไหม
แมงสาบแมงมุมน่ากลัวสุดแล้ว
อือ พูดถึงแล้วมีใยแมงมุมนี่แย่ เกลียดทางยาวๆนี่จังเลย
ว้า
ไม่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 
มีเสียงเพลงแล้ว
เชื่อละเชื่อละทำไงอ่ะ
เออนั่ง
เฮ้ยทางไหนเนี่ย
ตาย <laughs> หันหน้าเข้ามุมเตา
รอความตายเลยนะเนี่ย
แล้วว่ายังออกไปได้
ไม่ถ้ามีเพลงอะมันต้องหนีอะ
วิ่งไปทางนั้นแล้วกัน อืมไปเลย
ที่ทางที่เราจากมาเนี่ย
ไปทางเหอะ <laughs>
Stop
วิ่งดิวิ่ง
วิ่งไปไหนอะ
นั่นแหละเลี้ยวเลี้ยว
เนี่ยเหรอ
เออ
ฉันเชื่อแกนะ
อืม ไปเลย
ฮะ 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 อะไร
หยุดแล้ว
คือป้อป้ออะไร หลงทางเนี่ย
ว่าแกไม่ควรจะเดินกลับมาทางเนี้ย
อ้าวมันอ้าวแต่ อันนี้ไม่ใช่ทางที่ฉันต้องลงมา
เอ๊ะแกไม่ได้ย้อนกลับมาหรอวะ
ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ย้อนกลับ
อ๋อเหรออ่ะต่อเลย มีตัวอะไรอยู่จริงๆด้วย
เยดแมงสาบใช่ปะ
ไม่ใช่อ่ะ ใช่ว่ะ แมงสาบอเมริกา
ไม่ ไม่ เรียก เกียดทางแบบนี้
เริ่มเลย
สอง ฮะ
<laughs> นั่นแหละเดินตามแมงสาบไป แมงสาบมันจะพาแกไปสู่ทางออกเอง
ไม่เคยเห็นแมงสาบจริง อือหือ โอเคอุ้ยบันได โอเคโอเคโอเค โอ้ยขอโทษ เราออกมาสู่ห้องใหม่แล้วแหละ <gasps> กลัวไปได้ยังไง There is no Wakanda in the อ่า รอ ฉันไปหาของก่อน กี้รู้สึกแย่ รู้สึกแย่ที่ฆ่าคนนะ ไหนไหน อย่างยัง ไม่จบสลาย แม้จะดิ่งพระสุธาเมื่อกี้ลงมานะ What is this? โอ้โอ้โอ้ แต่รู้สึกว่าเปิดประตูทิ้งไว้ไม่ดีแน่ๆเลย
Congratulations for coming this far.
โอ้ตายละ
I'm so excited for you. I do hope you managed to save Monsieur Fournier. He was a friend and a colleague of my papa, you know. Friendly fellow, a real bon garçon, but frail of mind.
โอ เค
He puts up an impressive front, but it is all an act, I assure you. Please, go on. We are just getting started.
เราเพิ่งเริ่มเหรอ ใช่เราเพิ่งเริ่ม โอ้ newspaper article ควรอ่านไหมเนี่ย Many Parisian has เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักไวโอลินแหละ เออ อะไรวะ ที่เห็นอ่าน Mademoiselle Justine โอเคมันภาษาฝรั่งเศสอ่านไม่ออก
เรือเบล
อะไรชูรักอะไรไวโอลินสักอย่างไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ข้อหมุนได้ด้วย เสียงผู้หญิงในเครื่องโรคจิตใช่ไหม ไงอ่ะ <gasps> อะไรอ่ะ อุ๊ย มาเขียน โอ้ โอ้ <sighs> ตื่นเต้น ที่ก็ไว้ จุดนี้ เมื่อไหร่จะได้น้ำมันตะเกียงเขาให้ตะเกียงไว้หลอกเราขำๆจริงน้ำมันไม่มีน้ำมันเลย
น่าจะมีนะเพราะมันมืดอะ
โอ้ยเกลียดฉากใต้ดินน่ะ <sighs> โอ้ งั้นเราต้องดูสำรวจพื้นที่ให้ทั่ว
ลองกดตรงตามตะเกียงดูเปล่ามันอาจจะเก็บจากแถวๆนี้ก็ได้
<laughs> ไม่อะไม่
<laughs>
จริงๆแล้วแถวๆเนี้ยอาจจะมีน้ำมันซ่อนอยู่ เราหาไม่ยังดูไม่ทั่ว เนี่ยเรายังไม่ได้มาเลย อ๋อมาแล้วสิ มาแล้วแล้วไม่มีอะไรด้วย เย้ ไปต่อก็ได้ ฝึก Library เอาละครับผีห้องสมุด นึกถึงเบะม่วงว่ะ <laughs> ไม่ใช่เล่นๆอยู่แล้วมีเบะม่วงวิ่งมา
อืม
จุดไฟไว้ อ่ะอ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะ สวัสดี